โอเคนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมวันนี้มาอยู่กับผมมาเฟียทีวีนะวันนี้ผมจะมารีวิว patch ใหม่ของ Poke Saga กันนะครับ โอเค patch ใหม่นะเพิ่งอัพได้เมื่อตอน บ่ายโมงนะบ่ายโมงบ่ายสองนะครับ บ่ายหนึ่งบ่ายสองนะครับนี่ครับมีจิราชิหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ผมเพิ่งจับมินิริวมานะเข้าเกมมาทันนะครับ ได้หาคนริวมาแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมเวลาผมจะวิวัฒนาการ ไม่ใช่วิวัฒนาการให้เป็นไคริวเดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปให้ดูกันนะครับ ก็โอเคมาดู ของแต่ละอย่างกันเลยแต่ก่อนที่ไปดูขออัพนี่ก่อนโอเค นะมันจะมีสิ่งที่เพิ่มเข้ามาจะเป็นตรงนี้นะครับ BOOK นี่ครับตรงนี้ครับพอเรากดเข้าไปเราจะเข้ามาที่โปเกเด็กหรือแวนภาพโปเกมอนนะครับ นี่คือโปเกมอนที่เพิ่มเข้ามาคือจะมีเมกาซาไนท์นะครับ นี่ก็เป็น ผมไม่รู้ชื่อนะตัวนี้มันคือเมกาอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เมกาตัวนี้นะครับเมกาอะไรก็ไม่รู้ มันเปลี่ยนจากซูเปอร์เป็นเมกาแล้วนะครับ นี่ยังเป็นซูเปอร์อยู่นี่คือเมกากาเปียสนะครับ นี่คือเมกาอะไรก็ไม่รู้แต่เขาเรียกว่าเมกาอีวาร์แล้วกันนะครับ นี่นะครับส่วนเมกาก็จะมีเพิ่มแค่นี้นะครับ ส่วนโปเกมอนมหากาพย์ก็จะเป็น ที่เพิ่มเข้ามาเหรอโปเกมอนมหากาพย์นี่ยังอยู่ เหมือนเดิมนะครับไม่มีเปลี่ยนนะครับ โปเกมอนทั่วไปนี่จะเป็น นี่นะครับในตัวนี้ นะครับ วิธีรับก็จะเป็น เขตรับโปเกมอนนะครับ โอเค แล้วตัวเมื่อกี้ไหน นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นร่างวิวัฒนาการร่างสองนี่ก็จะเป็นมันจะมีสองร่างนะครับ ระหว่างซาไนท์กับไอตัวเมื่อกี้นะครับ ซาไนท์ก็ตัวเล็กไปหน่อยครับ นี่คือตัวที่เพิ่มเข้ามาอีกนะครับ แล้วตัวไหนอีกนะ หาก่อนนะครับก็ รู้สึกว่า มีอีกนะอ๋อใช่มีอีกนะตัวนี้ไงครับ ผีน้อย นะครับ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเข้ามาที่ผมอยากจะได้มากที่สุดก็คือนี้ครับเนียมฟี่นะครับ โปเกมอนที่ผมอยากได้นะเป็นโปเกมอน EV ร่างวิวัฒนาการของ EV นะครับ โอ้ดีมากนะครับ โอเคเดี๋ยวเราสุ่มไข่ตรงนี้ก่อนโอเคเดี๋ยวผมจะมาสุ่มไข่ระดับสูงกันในคลิป ไม่รู้คลิปไหนนะครับ โอเคก่อนเราวันนี้ใช้พลัง วันนี้ใช้พลังกายโอเคมันมีใช้พลังกายด้วยนะครับ โอเค ก็แบบว่า คือแบบ ใช้พลังกายนะครับ กิจกรรม ใช้พลังกายมาเหรอ โอเค เติมเงินสะสม โบนัส โอเค อะไรเนี่ย โอเค อะไรก็ตามแต่ เดี๋ยวผมจะดองเพชร เพื่อให้ทุกคนได้ เอาไว้ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มกันนะครับ แต่ ที่เพิ่มเข้ามาในตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนของ นี่ครับแชมเปี้ยนลีก นะครับ แต่ยังไม่เปิดนะครับแชมเปี้ยนลีก แล้วก็อันนี้นะครับ นี่เลย ศึกทาวเวอร์นะครับ ตอนนี้ผมเล่นไปถึงด่านตรงนี้แล้วนะเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูสักหนึ่งตานะครับ เกมตรงนี้มันจะมีง่ายกลางกับยากผมจะเอาง่ายแล้วกันนะครับจะเป็นเพื่อจะได้เร็วในการ เร็วนะครับ เร็วคลิปนะครับ เราจะได้แบบไม่นานมากเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ นี่คือ นะครับ ก็นี่ครับ เห็นเลือดเห็นสังเกตเลือดไหมครับ ที่เลือดเหลือน้อยเพราะ เป็นนะ ที่เลือดเราเหลือน้อยเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าตอนแรกผมไม่นี่นะ ผมเล่นไปเลือดเราจะลดแบบ จะไม่เพิ่มนะครับ บอกเลยคำเดียวว่าเราจะไม่เพิ่มนะครับ โอเค เป็นดอนเราเหรอ โอเค ใช้อันติเป็นเล่นนะครับ เดี๋ยวดอนมันจะตีเราตายแน่นอนครับ นะครับ ตายแล้ว โอเค ก็ให้เอคิคีบูตีไป มาน้ำแข็งอีก โอเคนะครับ นะครับ เราจะชนะแล้วนะครับ ขนาดง่ายยังยากขนาดนี้ แรกๆก็ง่ายนะครับ แต่หลังๆก็ยากนะครับ มันต้องแล้วแต่คนนะครับ ที่ มันก็แล้วแต่คนที่เทพนะครับ นี่คือตรงนี้ คือเขาจะให้เราซื้อนะครับ ซื้อนี่แม่งซื้อให้หมดเลยนะครับ มันซื้อไม่ได้นะครับ โอเค ถ้าเราผ่านตัวนี้นะครับ แต่ซึ่งทีมผม โอเคนะครับ ทีมผม มันจะเพิ่มพลังให้เองนะครับ โอเค เรามาท้าทายให้ดูอีกสักหนึ่งแล้วก็เปิดกล่องด้านบนกันนะครับ เดี๋ยววันไหนผมจะมา จับ ส่วนมินิริวที่ผมได้มาจะเป็นนิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เป็นนิสัยร่าเริง ใช่บอกนิสัยจริงใจนะครับ ไม่บวกไม่ลบสเปคอะไรทั้งสิ้นนะครับ เอาแบตจะหมด เดี๋ยวค่อยจบคลิป โอเค ขอสู้ก่อน โอเค บัฟไป บัฟบัฟ บัฟบัฟ โอเค มันเดี๋ยวรอกัน มาใช้อันติครับ โอเค มันชา เราชนะนะครับ โอเค เดี๋ยวเปิดกล่องข้างบน กล่องแบบนี้นะเรามีสิทธิ์ได้เหยื่อหรือระเบิดระดับสูงนะครับ เรามีสิทธิ์ได้นะครับดูนะครับ เรามีจะได้หรือไม่ โอ้ไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราจะไม่ใช้เพชรนะครับ ใครเราจะสู้แค่นี้นะครับ ที่เหลือก็จะเหมือนเดิมนะครับ นี่คือทั้งหมดที่แฟตไม่ใช่แฟตนะครับนี่ครับแฟตก็จะมีแค่ประมาณนี้นะครับ ไม่ก็หลังจากเฮ้ยรู้สึกเสืออ้วนจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ถ้าดูจากภาพเมื่อกี้นะครับ เสืออ้วนนี่ครับ เสืออ้วนเปลี่ยนไปนะครับ ครับ จะใส่ผ้าคลุมนะครับ ส่วนการสุ่มไข่เราจะเห็นตัวนี้นะครับ คุณด็อกเตอร์ทุกอย่างตัวนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับ เห็นไหมครับ เรามาดูที่คุณแม่กันนะคุณแม่เราอยู่ไหน นี่ครับคุณแม่เราก็จะเปลี่ยนนะครับ เห็นไหมครับคุณแม่เราจะเปลี่ยนนะครับ นี่โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่นะคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามและกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายลาก่อนสวัสดีครับ ไปแล้วครับ